เป็นเรื่องของความอยากรู้อยากเห็นว่าทำไมเทียนหลาย ๆ อย่างเราไม่เห็นในตลาดเมืองไทย นอกเหนือจากการใช้ไหว้พระ หรือว่าการใช้ในวันเกิด มันน่าจะไปได้มากกว่านี้ กลิ่นหนังสือเก่า กลิ่นฝน กลิ่นหญ้า พอเปิดร้านทุกอย่างมาเร็วมาก ได้ถึงหกหลักจริงๆ คนรอบตัวเราใช้เทียนเยอะนะ ก็เห็นว่าแบบเทียนมันอยู่ในชีวิตประจำวัน เราก็เลยอยากที่จะลองทำดู ผู้ใหญ่ก็บอกว่ามันจะมีความยากตรงนี้นะ ตรงนี้นะ อธิบายให้ฟังว่าตลาดของไทยจะไม่ค่อยรับเทียนของไทยมากนะ อย่างมากๆเนี่ยก็คืออยู่กับเทียนหอมต่างประเทศที่นำเข้ามามากกว่า ตอนนั้นค่อนข้างกังวลเหมือนกันว่าหรือเราคิดผิดแบบที่ผู้ใหญ่พูดจริงๆความกลัวของเราอยู่ที่ตลาดว่า demand แล้วก็ผลตอบรับเนี่ยจะเป็นยังไง เราจะไม่แข่งกับคนอื่น เราจะแข่งกับตัวเอง เพราะฉะนั้นการที่มีคนทำใหม่ขึ้นมาเยอะๆเนี่ย เราใช้ตรงนั้นเป็นวิถีแนวคิดเราด้วยว่าเขาทำอะไรเราจะทำอีกอย่าง ก็มีความเสี่ยงค่ะ เราเคยคิดเหมือนกันว่าคนเราเนี่ยสิ่งที่ต้องการอย่างแรกน่าจะเป็นอาหาร แต่ target ของเราเนี่ยก็จะเป็นลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งที่ค่อนข้างมีความพร้อมในเรื่องของรายได้ ซึ่งเขาอาจจะผ่านจุดที่แบบว่าเราจะต้องหาทางเอาชีวิตรอดเนี่ยค่ะ เป็นอีกจุดหนึ่งละที่ฉันจะทำยังไงให้ชีวิตฉันเติมเต็ม มีความสุขจากความเครียดที่เจออยู่ข้างนอกเนี่ยกลับไปบ้านฉันจะต้องมีเฮเว่นเป็นของตัวเองเราเลือกที่จะใช้ความเป็นเทียนของเราเนี่ยให้มากที่สุดโดยการแสดงให้เห็นว่าวัตถุประสงค์ของเทียนเนี่ยมันมีมากกว่ากลิ่น เรื่องของสีสันเคยเห็นนะคะตอนเด็กๆเห็นเทียนมีไม่กี่สี ก็เลยมีไอเดียว่าอยากจะทำให้มันมีสีเยอะขึ้น มีความร่วมสมัยมากขึ้น ไม่ว่าใครมาเห็นเนี่ยจะต้องมีสีหนึ่งที่ถูกใจ กลิ่นที่ขายดีที่สุดตอนนี้จะเป็นกลิ่นคาม่ากับพลูวิโอกลิ่นคาม่าก็คือจะเป็นกลิ่นที่ relax อะค่ะสื่อถึงความมีสติอะค่ะเหมาะกับการใช้นั่งสมาธิหรือว่าก่อนนอนกลิ่นรูมี่อะค่ะเป็นกลิ่นที่ดมเราจะนึกถึงกลิ่นหนังสือเก่า เป็นกลิ่นที่ทำให้อบอุ่น ถ้าเวลาที่เรารู้สึกเหงา จุดรูมี่ก็คือจะทำให้เรารู้สึก fulfill กลิ่นฟลูวิโอทำให้นึกถึงบรรยากาศของธรรมชาติ กลิ่นฝน กลิ่นหญ้า กลิ่นดิน แล้วก็กลิ่นดอกไม้ค่ะทำให้สดชื่นแล้วก็ active ตอนแรกเราอยากที่จะโฟกัสกับออฟไลน์มากๆ เพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ไม่ได้จากการแบบดูรูปแล้วก็เปิดกล่อง เราเห็นลูกค้าที่เข้ามาเต็มร้านจริงๆเนี่ยมีแค่สองวัน เป็นสองวันที่แบบเดือดวันรุ่งขึ้นก็คือล็อกดาวน์ มันก็เลย push ให้เราเนี่ยต้องไปเปิดออนไลน์ด้วย คิดว่ามันน่าจะเป็นความแปลกใหม่ด้วยนะคะ จากที่เทียนสีที่เราคิดว่าลูกค้าอาจจะยังไม่เข้าใจ แต่กลายเป็นสิ่งที่ลูกค้าสนใจมากที่สุด โดยเฉพาะช่วงโควิด คนก็อยู่บ้านตลอดเวลา อยากหาอะไรใหม่ๆ หรือว่าอยากให้ในบ้านมีมูดใหม่ๆ เราอาจจะตอบโจทย์ตรงนั้นได้ จากที่คนอาจจะมองว่าเทียนคือเทียนไหว้พระนะ เทียนคือจุดไว้เวลาไฟดับก็เริ่มหันมาตกแต่งบ้านใช้เป็นสิ่งของที่ช่วยประคับประคองจิตใจให้แบบรู้สึกดีขึ้นได้ถึงหกหลัก ขอบคุณคุณพ่อมากๆ ตอนเด็กๆเนี่ยทำให้เราเครียด เพราะว่าเขาให้เราเรียนทุกอย่าง พอมาถึงตอนนี้เราเอามาใช้ประโยชน์ได้จริง ไม่ต้องคิดว่าเราจะต้อง expert เรื่องใดเรื่องหนึ่ง คือเราสามารถเรียนรู้หลายๆอย่าง เราเก็บมันมาทำในอนาคตต่อได้ ตอนนี้อยากให้คนใช้เทียนรู้จักเราก่อน ผ่านไปเนี่ยเราก็อยากจะผลักไปเป็นแบรนด์อินเตอร์ได้ จุดหนึ่งเนี่ยถ้าลูกค้าต่างชาติสามารถกลับมาได้ อยากให้เป็นของฝากที่ทุกคนอยากอยากซื้อกลับไป